ฉันจะตายเพราะความร้อนอยู่แล้ว คุณจะขึ้นแล้วเหรอ เปล่า เปล่าซะหน่อย ผมเป็นผู้ชายนะ ความร้อนแค่เนี้ยผมทนได้ ในที่สุดเธอก็มา ว่าแต่คุณมาทำอะไรในห้องของผมเหรอ ก็นะ คุณอุตส่าห์ซื้อชุดว่ายน้ำให้ฉัน มันจะได้ใช้ได้ยังไงถ้าคุณไม่ได้ดูมัน มันดูเป็นยังไง ตอนที่ผมเห็นในร้าน ผมคิดว่าชุดนี้มันต้องดูดีมากแน่ แต่พอมันอยู่บนร่างกายคุณแล้ว ผมว่ามันยิ่งดูดีมากไปอีก นี่ผมไม่ได้พูดเกินจริงเลยนะ แล้วคุณอยากที่จะเห็นอะไรใต้ชุดนี้ไหม ใต้ชุด หรือว่าเธอต้องการที่จะข้ามเส้นนั้น ก่อนหน้านี้เธอยังมีจุดยืนของตัวเอง แต่วันนี้เธอต้องการที่จะ อย่าไว้ใจผมมากนะ ผมเองก็ไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้ดีขนาดนั้น ผมกลัวว่าผมจะทำอะไรคุณ คุณคงคิดว่าพี่สาวคนนี้จะให้ร่างกายกับคุณในคืนนี้สินะ กระแสน้ำนี่มันเชี่ยวจัง ฉันรู้สึกว่าฉันทรงตัวไม่ค่อยอยู่เลย กระแสน้ำเหรอ มันไม่มีกระแสน้ำในบ่อน้ำร้อนนี่นะ เธอต้องการอะไรเนี่ย เอ๊ะ ฉันบอกคุณแล้ว กระแสน้ำนี่มันแรง ชุดว่ายน้ำฉันถูกพัดไปเลย นี่ นี่ นี่อย่าบอกนะว่าคุณ ตอนนี้ น้องชาย มานี่สิ มาบังตัวพี่สาวให้หน่อย ถ้ามีคนไม่ดีมาเห็นพี่สาวแล้วก็ พี่สาวคนนี้คงไม่สามารถแต่งงานได้แล้วล่ะ นี่มันสถานการณ์อะไรกันเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าที่นี่ไม่มีคน แล้วมันจะมีคนไม่ดีที่ไหนมาเห็น ไม่ ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวผมจะไปปกป้องคุณเดี๋ยวนี้ล่ะ เอ๊ะ <laughs> ฉันบอกคุณแล้ว กระแสน้ำมันแรง เห็นไหม ชุดว่ายน้ำฉันหลุดออกหมดเลย ซินตู่เว่ย คุณต้องเข้าใจนะว่า ผมพยายามที่จะควบคุมตัวเองอยู่ และผมอาจจะควบคุมมันได้ไม่นาน คุณต้องเข้าใจนะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ งั้นก็ไม่ต้องควบคุมมันสิ คุณเริ่มเองนะ แล้วอย่าเสียใจทีหลังล่ะ คุณจะรับผิดชอบฉันได้ไหม ฉันอยากที่จะเป็นภรรยาคนแรกของคุณ คุณจะรับผิดชอบฉันได้ไหม ฉันอยากที่จะเป็นภรรยาคนแรกของคุณ คือผมยังไม่พร้อมสำหรับเรื่องนั้น ถ้าคุณพร้อมที่จะรับผิดชอบฉัน ฉันก็พร้อมสำหรับมัน แล้วถ้าเป็นภรรยาคนที่สองล่ะ ภรรยาคนแรกเหลือไว้ให้เฉิงเคิ่งซินก็ได้ ฉันเป็นคนที่สองก็ได้ คุณควรรู้นะว่าไม่ใช่ผู้ชายทุกคนที่คิดเรื่องว่าใครเหนือกว่าใคร เพราะงั้นมันไม่เกี่ยวว่าใครจะเป็นคนที่หนึ่งหรือคนที่สอง ตอนนี้ผมควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้แล้ว ผมต้องไปหาอย่างอื่นทำก่อนนะ โอ้ แล้วจะทำอะไรล่ะ ฉันไม่รู้เลย ถ้าฉันอยู่ที่นี่นานกว่านี้แล้วก็ ถ้าฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และฉันก็ไม่สามารถสัญญากับเธอได้ว่าจะรับผิดชอบเธอ ซินตู่เว่ยไม่ได้ธรรมดาอย่างที่เห็น และตระกูลซินตู่ยังเป็นปริศนาอยู่ ฉันไม่สามารถที่จะข้ามเส้นไปได้ ฉันต้องรีบไป รีบใส่ชุดของคุณเร็วเข้า ผมจะไม่แอบมอง ถ้าคุณไม่เชื่อ งั้นให้ผมออกไปข้างนอก รอให้คุณเสร็จก่อนก็ได้ ผู้ชายคนนี้เขาทำให้ฉันไม่สามารถหลุดพ้นจากความยากลำบากได้เลย ฉันจะออกไปพร้อมคุณ เพราะงั้นคุณไม่ต้องสนใจมัน แล้วก็ไม่ต้องเสแสร้งด้วย ถ้าคุณอยากดู คุณก็หันมา เฮ้เฮ้ ฉันรักษาระยะห่างกับเธอ เพราะงั้นนี่อาจจะเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตของฉัน ฉันจะไม่รับไว้ได้ยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ซินตู่เว่ย คุณพูดเองนะ เอ๊ะ อะไร คุณไม่พอใจงั้นเหรอ ก็ชุดของคุณมันหลุดออกไปก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมคุณยังใส่มันอยู่ล่ะ แล้วใครบอกล่ะว่าไม่ให้ใส่ชุดว่ายน้ำสองชั้น มันไม่แปลกสักหน่อย ฉันไม่แกล้งคุณละ ไปละ ปัง บ้าเอ้ย ไอ้ผู้หญิงนี่หลอกฉันอีกแล้ว ฉันมันโง่จริงๆ มันใกล้มาก เมื่อกี้เขาเกือบจูบฉันแล้ว ทำไมมีสายไม่ได้รับเยอะจัง ทั้งเฉิงเคิ่งซินและโอหยางชิงเย่ มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ เกิดอะไรขึ้นหรอ ยาปลอมนั่นน่ะ มันมาถึงตงเฉิงแล้ว ตอนนี้ทั้งประเทศมีคนป่วยมากมาย หลังจากได้รับยานั่น อะไรนะ ผมเพิ่งจะเผาที่ขายยานั่นไปเอง ทำไมมันถึงมียานั่นอีกล่ะ พวกเขามีที่ขายหลายที่มาก และเซี่ยงไฮ้ก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลย บ้าเอ้ย ผมจะรีบไปตอนนี้ล่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เงินเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ ฉันใช้เงินมากมายเพื่อที่จะซ่อมแซมเธอ แน่นอนว่าฉันไม่รู้สึกเสียดายเงินที่ใช้ซ่อมเธอเลย และทั้งหมดนี่ เย่หูเทียน ยาชิงเฉิงนี่ มันช่วยทำเงินให้ฉันได้มากกว่าแปดพันล้านเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า แปดพันล้านแค่สองวัน มันคุ้มค่ากับฉันที่ต้องไปเสียเวลาเล่นกับแก นี่มันเพิ่งเริ่ม แค่แปดพันล้าน มันไม่พอสำหรับฉันหรอก ฉันต้องการมากกว่านี้อีก มากกว่านี้ ปู่เหรอ สวัสดีครับคุณปู่ ทำไมคุณถึงโทรหาผมล่ะครับ ยาชิงเฉิงนั่นเป็นฝีมือแกใช่ไหม